สวัสดีครับ นี่คือรายการวันละโรครายการที่พาคุณผู้ชมมาทำความรู้จักกับโรคแต่ละโรคในชีวิตประจำวันกันนะครับ ส่วนผมนายชานิต เกกิจสกุลผู้ดำเนินรายการครับ วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมาทำความรู้จักกับโรควัณโรคกันนะครับ สังคมในปัจจุบันน้อยคนนักที่ไม่รู้จักโรควัณโรค ซึ่งเป็นโรคที่ร้ายแรงชนิดหนึ่ง แต่น้อยคนนักที่สามารถรู้ว่าโรควัณโรคสามารถอยู่ร่วมกับผู้คนในสังคมได้ครับ วันนี้เรามีเคสผู้ป่วยที่เคยเป็นโรคนี้มาแล้ว และยังสามารถอยู่ร่วมกับผู้คนได้อย่างปกติ งั้นวันนี้เราไปพบกับผู้ป่วยท่านนี้กันเลยครับ
คือผมจะไม่สบายก่อน ผมไม่สบายแล้วแบบกินยาไม่หายครับ พอกินยาไม่หายผมก็เลยไปหาหมอ หมอก็เอ็กซเรย์ผมแล้วก็เห็นมีน้ำในปอดเยอะ ก็เลยเอาน้ำในปอดไปตรวจเอาเลือดไปตรวจเนี่ยครับก็มีผลออกมาเป็น ช่วงแรกๆก็เครียดเหมือนกันนะครับแบบว่าไปไหนก็ มันดู มันเหมือนไม่เหมือนเดิมอะครับทำอะไรก็ไม่เหมือนเดิมแต่พอหลังๆก็เริ่มชินครับมันก็ คือมันไม่อันตรายขนาดอย่างที่ที่คนอื่นคิดอะครับ วิธีการรักษาวัณโรคครับก็ส่วนใหญ่ไม่มีอะไรครับแค่กินยาแล้วก็ให้พักผ่อนเยอะๆครับไม่กลับไปสูบบุหรี่เลิกกินเหล้าอะไรพวกนี้ครับบุหรี่กับเหล้านี่มีผลคือส่วนตัวผมเป็นโรควัณโรคปอดอะครับ มันทำให้การดูดบุหรี่มันก็ต้องตัดไปเลยครับหรือไม่ถ้าจะดูดจริงๆก็ คือจริงๆมันก็ควรเลิกอะครับเลิกดูดไปแล้วการกินเหล้ามันก็มีผลต่อยาครับคือถ้าสมมติเรากินเหล้ายังดูดบุหรี่อยู่มันก็ทำให้ มีอาการดื้อยาได้อะไรอย่างเงี้ย คือส่วนหนึ่งเลยนะครับคือเวลามีคนไอหรือว่าไปอยู่ที่เยอะๆควรแบบว่าใส่ที่ปิดปากอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่ามันเป็นโรคที่ติดต่อ กันง่ายมากเลยนะครับตอนช่วงแรกๆอะไรอย่างเงี้ยครับก็ควรระมัดระวังครับอย่างแล้วก็การกินเหล้าดูดบุหรี่ก็ คือกินได้นะครับแต่ก็ควรให้กินน้อยลงนะครับ ไม่ไม่งั้นมันก็ สุขภาพตัวเองมันก็จะไม่ดีเองอะครับ
วัณโรคที่เกิดจากการรับเชื้อวัณโรคไปก่อนที่เราชื่อมีชื่อเรียกว่า Mycobacterium tuberculosis เชื้อชนิดนี้ได้รับไปโดยการสูดหายใจเข้าไป ถ้าหากว่าสูดหายใจเข้าไปลึกพอเข้าไปในปอดก็จะทำให้เกิดมีอาการติดเชื้อในปอดเกิดขึ้นได้แต่ว่าอาการจะเกิดหรือไม่เนี่ยขึ้นอยู่กับว่าภูมิต้านทานของเขาเนี่ยมีมากน้อยแค่ไหนถ้าหากว่ามีอาการอ่อนแอไม่แข็งแรงเท่าไหร่ก็จะมีอาการแสดงได้เลยเป็นปอดอักเสบปอดบวมนี่เป็นต้น แต่ในคนที่ภูมิต้านทานยังแข็งแรงพอดีพอสมควรเชื้อนี้ก็อาจจะ ไม่ได้ก่อโรคแล้วก็หลบซ่อนอยู่ในตัวคนนั้นไปได้อีกนานเป็นเวลาหลายปีทีเดียวและเมื่อไหร่ก็ตามที่ภูมิต้านทานอ่อนแอหรือ ไม่เคยแข็งแรงเมื่อไหร่ปุ๊บก็โรคก็อาจจะกำเริบขึ้นมาได้อีกครั้งหนึ่งสำหรับการป้องกันวัณโรคเนี่ยก็จะมีอยู่สองวิธีใหญ่คือป้องกันตั้งแต่เกิดเลยนะครับในบ้านเราเนี่ยเราจะมีการฉีดวัคซีนที่เรียกว่าวัคซีน บี ซี จี เนี่ยป้องกันวัณโรคตั้งแต่เกิดอันนี้ก็เป็นการสร้างภูมิคุ้มกันให้ส่วนหนึ่งแล้วสำหรับในการป้องกันการรับเชื้อจากคนที่ป่วยเนี่ยก็ง่ายนิดเดียวคือหนึ่งเวลาที่ใครไอจามคนที่ป่วยเป็นเองเนี่ยคุณจะใส่หน้ากากอนามัยใส่หน้ากากอนามัยตัวเองไว้ไม่ใช่ให้คนอื่นใส่ตัวเองต้องใส่ก่อนเพื่อว่าเวลาที่ไอจามออกมาเนี่ยเสมหะอะไรต่างๆที่มีเชื้อโรคอยู่เนี่ยมันจะได้ติดอยู่ที่ตรงหน้ากากอนามัย คนส่วนคนที่ไม่เป็นและมีโอกาสเข้าไปสัมผัสเขาก็ควรจะสวมหน้ากากอนามัยชั้นนึงเหมือนกันเพื่อเอาไว้กรองอากาศในส่วนที่จะเข้ามาหาตัวเอง